بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮ์ จงประสบกับท่านพี่น้องที่ติดตามรายการทุกท่านครับ ต้อนรับท่านพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ช่วงของศาสนูเสวนานะครับ วันนี้ผมและอาจารย์อีซากลับมาพบกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในช่วงท้าย ท้ายจริงๆนะครับของเดือนรอมฎอน ซึ่งนับจากวันนี้นะครับเราเหลือเวลาอีกไม่น่าจะเกิน สองวันนะครับกับการถือศีลอดพรุ่งนี้เนี่ยซึ่งเป็นวันที่พี่น้องมุสลิมในเมืองไทย นะครับ จะต้องดูเดือน นะครับเพื่อ กำหนดวันที่หนึ่งของเดือนชาวาลนะครับหรือวันที่เราจะร่วมแซ่ซ้องสดุดีนะครับถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์นั่นก็คือวันอีดุลฟิตรีนะครับซึ่งมุสลิมเนี่ยถ้ายึดตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราจะออกไปนมาซ ในลานกลางแจ้งโดยพร้อมเพรียงกันนะครับก็แล้วแต่ว่าทางมัสยิดทางชุมชนหรือว่าองค์กรสถาบันไหนจะกำหนดให้มีการนมาซในช่วงเวลาใด แต่ถ้าเอาตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยให้มีการนมาซในกลางแจ้งแล้วก็ให้นมาซในช่วงเช้า หลังจากนมาซซุบฮ์เพียงไม่กี่ชั่วโมงครับ พี่น้องครับสำหรับประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็คงจะอาศัยช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยพูดถึงเรื่องของควันหลง ในเดือนรอมฎอนซึ่งเมื่อรอมฎอนจากไปแล้วเนี่ยพฤติกรรมของพวกเรา นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ผู้ปกครองในการที่จะ เข้มงวดกวดขันดูแลเยาวชนหรือว่าลูกหลานเนี่ยเราควรที่จะ ปฏิบัติ เหมือนกับที่เรา เข้มงวดกวดขันกับเยาวชนของเราในเดือนรอมฎอน สิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือในเรื่องของการฝึกความอดทน เราใช้เวลาเกือบหนึ่งเดือนครับอาจารย์อีซาในการ ฝึกฝนเยาวชนของเราในเรื่องของการอดอาหารนะครับในเรื่องของการตื่นมารับประทานอาหารซะฮูร เรื่องของการนมาซนะครับญะมาอะห์ไม่ว่าจะเป็นนมาซซุโบฮ์หรือว่านมาซตะราเวียห์หรือนมาซในยามค่ำคืนซึ่งคิดว่าเยาวชนในหลายๆครอบครัวเนี่ย มีโอกาสในการที่จะปฏิบัติ ศาสนกิจในรูปแบบต่างๆในเดือนรอมฎอนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ พี่น้องครับ การที่จะให้เยาวชนเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ได้ยืนหยัด ในเรื่องของการปฏิบัติ เรื่องราวของศาสนากิจกรรมศาสนาเนี่ยอาจารย์อีซาครับเราต้องอาศัย วิธีการแล้วก็ความอดทน แล้วก็ ในเรื่องของจิตวิทยาในการพูดคุยกับเยาวชนในเรื่องใดในลักษณะอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ก็อย่างที่ทราบกันดีก็คือว่าช่วงรอมฎอนเนี่ยเป็นช่วงแห่งการฝึกฝน
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงเนี้ยพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะต้องอาศัย เขาเรียกการฝึกฝนเยาวชนของเราเนี่ยโดยพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยต้องไม่ชี้นำเยาวชนว่าให้เขาละศีลอด บางครั้งเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองเองเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยด้วยความรักลูกนะก็คือชี้นำเยาวชนเนี่ยวันนี้ลูกไม่ต้องถือศีลอดก็ได้หรือว่า
ครับ
ให้ไปถือศีลอดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยซึ่งการสอนในลักษณะแบบนี้เป็นการสอนที่ผิดเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะต้องอาศัยการปลูกฝังเยาวชนเนี่ยให้เขาฝึก ว่าพอถ้าเขาไม่ฝึกในวันนี้ในวันที่เขาบรรลุศาสนภาวะซึ่งเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเขาโดยตรงเนี่ยเขาก็จะ ไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้
ครับ
แล้วในส่วนของรอมฎอนอาจารย์ไฟโรสช่วงพรุ่งนี้เราจะดูเดือนเพื่อกำหนดวันตรุษอีดินอัฎฮะไออีดุลฟิตรีกัน
ครับ
แต่ในช่วงของการเข้ารอมฎอนปีนี้อาจารย์ไฟโรสมันมีประเด็นที่อยากจะพูดคุยกับท่านพี่น้องก็คือว่า หลายคนเนี่ยบอกว่า เรามีเอกภาพเหลือเกินปีนี้เราเนี่ยถือศีลอดพร้อมกันนะ
ครับ
ทั้งไม่ว่าจะเป็นมุสลิมค่ายไหนก็ตามนะ
ครับ
ทีนี้ประเด็นอาจารย์ไฟโรสในการเข้าบวชออกบวชเนี่ยเราเอาจุดเนี้ยมาเป็นเรื่องของเอกภาพของสังคมมุสลิมเนี่ยผมว่ามันยังเป็นความเข้าใจที่ค่อนข้างจะแคบไปสักนิดหนึ่ง
ครับ
เนื่องจากคำว่าเอกภาพอาจารย์ไพโรจน์มันหลายๆเรื่องเนี่ย
ครับ
ในส่วนของการถือศีลอดเนี่ยที่เราเข้าพร้อมกันมันเป็นเป็นส่วนย่อยนิดเดียว
ครับ
ในเรื่องของความเป็นเอกภาพเนี่ยมันต้องแสดงความรัก ความเอาใจใส่ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเนี่ย
ครับ
มากกว่าในประเด็นของการเข้ารอมฎอนหรือว่าการออกรอมฎอน
ออกรอมฎอนใช่ครับ
เพราะว่าในสายใยของความเป็นพี่น้องอาจารย์ไฟโรส เวลาที่เราเห็นคนหนึ่งคนใดเจ็บปวดเนี่ยวันเนี้ยในขณะที่เราถือศีลอดอยู่เนี่ยเรามีอาหารบริบูรณ์เนี่ยในการละศีลอดเนี่ยเราต้องนึกสักนิดหนึ่งอ่ะพี่น้องข้างบ้านเราเนี่ย
ครับ ครับ
มีอาหารละศีลอดหรือเปล่าตรงนี้ต่างหากเนี่ยในประเด็นของผมที่ว่ามันจะเป็นส่วนของการแสดงเอกภาพมากกว่าในเรื่องของการเข้ารอมฎอนและออกรอมฎอนเอกอาจารย์ไฟโรส
ครับท่านพี่น้องที่ติดตามรายการทุกท่านครับเนื่องจากรอมฎอนเนี่ยอย่างที่บอกไว้นะครับว่ามันเป็นมากกว่าเดือนแห่งการฝึกฝนเป็นมากกว่าเดือนของการที่เราจะ ทำความเข้าใจ ทบทวนตัวเองนะครับแล้วก็ปฏิบัติตัวในฐานะที่เราเป็นบ่าวที่ภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกสิ่งหนึ่งอาจารย์อีซาครับที่อาจารย์อีซาพยายามจะบอกกับท่านพี่น้องที่ตามรายการนั่นก็คือว่าความเป็นเอกภาพเนี่ยเราไม่ได้ดูกันแค่ในเรื่องของการเข้าหรือว่าออกรอมฎอนเดียวความเพียงกันเท่านั้นแต่ในชีวิตประจำวันของมุสลิมเนี่ยผู้ศรัทธาเนี่ย การแสดงออกซึ่งความเป็นเอกภาพเนี่ยมันมีอยู่ในหลายรูปแบบด้วยกัน สิ่งหนึ่งก็คือ ในเรื่องของเอ่อ เรื่องของการทำงาน เรา เป็นศาสนานะครับเป็นมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามซึ่งอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่ ไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกไม่มีการแบ่งค่าย
ครับ
แต่ในวันนี้เนี่ยภาพที่มันปรากฏก็คืออย่างที่อาจารย์อีซาบอกว่ามุสลิมทุกค่าย
ครับ
ในความหมายก็คือแสดงว่ามันมุสลิมเนี่ยมีความแตกต่าง
ครับ
ในเรื่องของความคิดในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของนโยบายการทำงานซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจารย์อีซา เราไม่ว่ากัน
ครับ
ความแตกต่างในเรื่องของนโยบายการทำงานในเรื่องของความคิดในรูปแบบต่างๆ ที่เกี่ยวในที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพัฒนาสังคมหรือว่ายกระดับ การศึกษาของเยาวชนการศึกษาของสังคมมุสลิมหรือการแก้ปัญหาพี่น้องมุสลิมในในพื้นที่เนี่ย ถ้ามีความแตกต่างกันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เสียหาย
ครับ
แต่สิ่งที่จะเสียหายก็คือเมื่อแตกต่างแล้วนำไปสู่ความแตกแยกต่างหากอาจารย์นิสาครับเพราะฉะนั้น เมื่อรอมฎอนเนี่ยเป็นบทสรุปของความ เสมอภาคระหว่างคนทุกกลุ่มระหว่างคนทุกสถานภาพไม่ว่าคุณจะมาจาก ครอบครัวที่รวยที่สุดหรือว่าจกจนที่สุด ในวันที่คุณนมาซตะเราะเวียห์ในวันที่คุณถือศีลอดในวันที่คุณมานมาซ อีดุลอีดุลฟิตรีโดยพร้อมเพรียงกันที่ลานกลางแจ้งเนี่ย มันแสดงถึงความเป็นเอกภาพส่วนหนึ่งและแสดงถึงความเสมอภาคระหว่างคนทุกชนชั้น ที่มีความแตกต่างกันในสังคมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้ามันมันเกิดขึ้นและมันจบลงเฉพาะในเดือนรอมฎอนอย่างเดียว มันจะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมมุสลิมอาจารย์อิซา เพราะฉะนั้นในช่วงท้ายของรายการเนี่ยอยากจะเรียกร้องนะครับท่านผู้ฟังท่านพี่น้องที่ติดตามรายการว่า วันนี้เนี่ย ให้เราดูให้เราวิเคราะห์ดูว่าสังคมมุสลิมวันนี้เนี่ย จริงๆแล้วขาดอะไร
ครับ
เยาวชนของเรา ที่จะต้องเป็นอนาคตของสังคมในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยวันนี้เขาขาดอะไร แล้วเราเติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไปในสังคม ได้ตรงตามความต้องการของสังคมหรือเปล่าหรือเรากำลังพูดสิ่งที่มัน ไม่มีความต้องการในสังคมสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเรากลับนำมาพูดแต่สิ่งที่มันหายไปในสังคมเราไม่ได้นำมาพูดเลย ตรงนี้ต่างหากอาจารย์อิสาครับเป็นสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นในสังคมมุสลิมของเราครับ ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งอาจารย์อิสาที่อยากให้อาจารย์อิสาได้ได้สรุปในช่วงท้ายก็คือในเรื่องของการศึกษา
ครับ
ความแตกต่างเรื่องของการศึกษาเนี่ยมันนำไปสู่ในเรื่องของการแตกแยกด้วย
ครับ
มาเรามักจะเห็นกันว่าเมื่อผู้รู้เนี่ยมีทัศนะมีความคิดในเรื่องราวของศาสนาที่ไม่ตรงกันเนี่ย
ครับ
มักจะนำไปสู่ความแตกแยกความแตกต่างแล้วกลายเป็นค่ายหนึ่งค่ายสองค่ายสามค่ายสี่ต่างๆมากมายการแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ให้หมดไป โดยเฉพาะยิ่งกับกลุ่มเยาวชนที่กำลังจะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตเนี่ยเรามีวิธีการทำอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับท่านพี่น้องที่ติดตามรายการครับอย่างที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานก็คือว่าวะอินตานาซะตุมฟีชัยอินฟารุดดูอิลัลลอฮุวะรอซูลก็คือว่าถ้ามันมีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งใดๆอาจารย์ไฟโรจน์มันจะต้องกลับไปหากิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ตรงเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นในการที่เราจะสอนเยาวชนเนี่ยเราก็ต้องปลูกฝังสิ่งเหล่านี้แหละพอกลับไปหากิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์อาจารย์ไฟโรจน์มันไม่มีค่ายแล้ว
ครับ
แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าทัศนคติแต่ละคนเนี่ยในการที่นำเสนออาจารย์ไฟโรจน์ท้ายที่สุดแต่อาจารย์ไฟโรจน์เวลาเราอ่านหนังสือในกิตาบใดๆเวลาเราเรียนเนี่ย หนังสือเนี่ยจะบรรยายไว้กว้างอาจารย์ไฟโรจน์อย่างเช่นปัญหาหรือว่าทัศนคติเวลาที่เรามีปัญหาใดๆเนี่ยเขาจะกล่าวไว้อุลามะท่านที่หนึ่งว่าอย่างนี้ท่านที่สองว่าอย่างนี้ท่านที่สามว่าอย่างนี้แล้วเขาจะมีบทสรุปทีนี้วันวันเนี้ยปัญหาเนี่ยอาจารย์ไพโรจน์ผมมองก็คือว่ามันเป็นปัญหาในการที่เราเอาหลักของวิชาฟิกเนี่ยขึ้นมานำในเรื่องของอื่นๆใช่ไหมเวลาเราเอาวิชาฟิกขึ้นมานำอาจารย์ไพโรจน์วิชาฟิกเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วมันจะพูดในเรื่องของ
ครับ ครับ
ปัญหาที่นักวิชาการเนี่ยมีความเห็นต่างกัน
ครับ
ทีนี้นักวิชาการบางคนอาจารย์ไพโรจน์ ไม่ได้นำเสนอ บทสรุปว่า นักวิชาการท่านนี้ว่าอย่างนี้ท่านนี้ว่าอย่างนี้ท่านนี้ว่าอย่างนี้แต่เอาทัศนคติของตัวเองเนี่ยที่ตัวเองได้สรุปรวบยอดไว้แล้วเนี่ยไปตอบให้กับ
อืม
คนที่ไม่รู้เนี่ยฟัง
ครับ
พอตอบคนที่ไม่รู้ฟังอาจารย์ไพโรจน์มันเกิดสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันเกิดการตะอัสซุการเลือกแล้วว่าอาจารย์ของฉันเนี่ยเราให้น้ำหนักอาจารย์ของเราเนี่ยมากพอให้น้ำหนักอาจารย์ของเรามากเนี่ยมันลืมลืมที่จะมองไปยังกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์
ครับ อืม
แล้วก็ถ้าเราจะพิจารณาก็คือว่า ในส่วนของคนทั่วไปเนี่ยเขาก็เขาก็จะไปตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์โดยไม่ผ่านอาจารย์ของเขาเนี่ยที่เขาสังกัดอยู่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยาก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอาจารย์อาจารย์ไพโรจน์มันไม่ใช่เป็นแค่ผู้รู้อย่างเดียวแต่มันยังเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณด้วยเพราะฉะนั้นผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยอาจารย์ไพโรจน์จะต้องเปิดกว้าง
อืม ครับ
เปิดกว้างในการที่จะรับฟังความคิดของคนอื่นนะ
อืม
มากกว่าให้คนอื่นรับฟังความคิดของตัวตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ
ครับ
มันจะนำไปสู่ความปรองดองความสมานฉันท์ที่เกิดขึ้นในสังคมของเราครับ
ครับ ก็สรุปในช่วงท้ายตรงนี้นะครับว่า ผู้นำหรือว่านักวิชาการหรือว่าผู้รู้ในสังคมที่มีหน้าที่ในการเผยแผ่หรือว่า สอนหลักการบทบัญญัติของอิสลามให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่ามุสลิมนะครับ จะต้องนำเอาบุคลิกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาใช้ ต้องไปดูว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ในการเรียนการสอนนะครับ เรื่องราวของศาสนาอิสลามเนี่ย ท่านมีบุคลิกภาพอย่างไร สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของการให้อภัย
ครับ
เรื่องของการมองข้ามความผิด แล้วก็การให้โอกาสกันเนี่ยเป็นสิ่งที่อยากให้มีมากที่สุดในสังคมมุสลิมของเรา เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยดูเหมือนว่าปัจจุบันนี้เนี่ยจะขาดหายไปจากสังคมมากที่สุด
ครับ
โดยนำสิ่งที่เป็นในเรื่องของอย่างที่อาจารย์อีซาว่าแหละครับ การมองว่า สิ่งที่ฉันคิดสิ่งที่ฉันสรุปคือสิ่งที่ดีที่สุดถูกที่สุด
ครับ
โดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเรายืนยันในคำพูดในทัศนะของเราในขณะที่ นักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งมีความคิดมีความเห็นไม่ตรงกันทำอย่างไรที่เราจะปรองดองหรือมีความคิดไปในทางเดียวกัน หรือหาโอกาสในการที่จะ นำสังคมไปในทิศทางที่ใกล้เคียงกันมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ การสร้างพระดอนภาพหรือความเป็นเอกภาพให้เกิดขึ้นกับในสังคมมุสลิม เพราะสิ่งนี้เนี่ยอาจารย์อีซาท้ายที่สุดแล้วมันเป็นสิ่งที่
ครับ
เป็นหน้าที่ของมุสลิมทุกคนที่ควรจะรักษาและปฏิบัติสืบทอดจนกระทั่งถึงวันเกียรมาท่านพี่น้องครับ
ครับ
วันนี้ศาสนูเสวนาหมดเวลาลงแล้วครับ ก็ต้องขอลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์